สวัสดีพี่น้องชาวนามิกทุกคนด้วยนะครับพบกับผมในช่อง Fantasy world กับการสปอยอนิเมะฮาเร็มโรงเรียนคุณหนูตอนพิเศษละครับผม เป็นตอนพิเศษ EP 1 ถึง EP 3 ล่ะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนพิเศษนี้มีกี่ตอนกันแน่ แต่ผมค้นเจอแค่ 3 ตอน ถ้าใครรู้ว่ามีกี่ตอนก็บอกด้วยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อย ตอนพิเศษนี้ก็มีแค่ตอนละ 3-4 นาทีเท่านั้นเอง บอกเล่าเรื่องราวสั้นๆละสำหรับคนที่ไม่เคยดูซีซั่น1ที่มี 12 ตอน ขอให้กลับไปดูก่อน เดี๋ยวจะดูไม่เข้าใจ หรือจะกดปุ่มตัวไอข้างบนไปฟังผมสปอยก็ได้นะ แต่ถ้าใครดูมาแล้วก็ไปรับชมสปอยพร้อมๆกันเลยนะครับผมเปิดเรื่องมาก็อยู่กับคุโจมิยุกิ นอกจากเธอจะเป็นหัวหน้าเมดแล้ว เธอยังรับหน้าที่รับคำปรึกษาในห้องปรึกษาซาริต มาที่คำถามคนแรกที่ส่งมาจากแอนิเมชันและเกม ถ้ามี maid อย่างคุณคอยดูแล เราต้องทำตัวยังไงบ้างครับ และถ้ามี maid แบบนี้นี่ ต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษไหมครับ จากผู้บริหารบริษัทสร้างอนิเมะ 45 ปี ส่งคำถามแบบนี้มามิยุกิทำลายมันทิ้งซะเลย ถามมาได้ไงแบบนี้ ก่อนอื่นคุณต้องหัดเรียนวิธีการตั้งคำถามใหม่ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะฆ่าให้ตายทั้งสองครั้งเลย มิยุกิได้กล่าวไว้ มาที่คำถามที่2ถ้าผมวาดรูปทรงของคุณมิยุกิ ต้องวาดคล้ายๆขนแปรงสีฟันไหมครับ 27 ปีจาก animator มิยุกิก็ตอบไปว่าต้องประทานโทษด้วยนะคะ ฉันไม่เข้าใจในคำถาม แต่แบบนั้นน่ะ เราคงต้องถอนขนและเส้นผมของคุณให้หมด และส่งเข้าโรงงานเชือดหมูซะแล้วล่ะค่ะ ต่อไปเป็นคำถามจากร้านจำหน่ายอนิเมะเรามีแผนจะแก้ไขเนื้อเรื่องจำหน่ายของใหม่ คิดว่าเป็นความคิดที่ดีไหมคะ การวางแผงจำหน่ายของเดิมก็มีดีอยู่แล้วแท้ๆ จะเปลี่ยนไปทำไมกันคะ คือไอการวางขายที่มีโปสเตอร์ของมิยุกิเปิดกระโปรงนะครับ คำถามต่อไปจากท่านผู้ชม การเป็นนักเขียนต้องทำยังไงบ้าง มิยุกิก็ตอบให้ละ ต้องเรียนอย่างน้อย 20 ปี ก่อนอื่นคุณต้องเป็นนักการเมืองให้ได้ก่อน แล้วไปหาแต่งงานกับหญิงสาวสถานะดีๆ เพื่อให้พ่อตายกบริษัทให้ แล้วก็เปลี่ยนองค์กรนั้นให้เป็นองค์กรลับนำพาบริษัทมุ่งหน้าสู่งานเขียนนั่นเอง คนภาคอยากบอกว่าใครมันจะไปทำเรื่องยุ่งยากขนาดนั้นล่ะ น้องมิยุกิเอ้ย ตัดภาพไปนะครับ สาวๆในชมรมสามัญชนก็นำปัญหามาปรึกษามิยุกิ ผมอยากบอกว่าพวกเองน่ะไปปรึกษาผิดคนแล้ว ไปปรึกษาคนอื่นดีกว่าไหม ไอ้กระจังก็ถามไปว่าเมื่อก่อนน่ะ ฉันใส่ชุดอะไรก็แน่นไปหมดเลย มิยุกิก็ตอบให้ว่าก็คุณน่ะกินขนมของสามัญชนเยอะเกินไปแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงไอ้คนที่ให้ขนมเธอกินน่ะ เราได้ลงโทษไปแล้ว แค่จับลอยแพท่องมหาสมุทรเท่านั้นเองค่ะ เลโกะก็ถามบ้างละอยากรู้จักใครบางคนอย่างลับๆต้องทำยังไงบ้างคะมิยุกิก็บอกไปว่าจริงจังเกินไปแล้วไม่ตอบหรอกคำถามนี้ งงกันมั่วๆไปเลยฮาคัวก็ถามต่อสิ่งที่ใช้เก็บคนเมื่อตายไปแล้วแต่พอผ่านไปก็เหมือนไม่มีอะไรเลยมิยุกิก็ตอบให้นั่นมันชีวิตของคนสามัญชนไม่ใช่เหรอคะ มาถึงคิวคาเรนก็ถามไปมีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าจะช่วยดูอะไรที่ต้นขาให้ต้องทำยังไงดี ผู้ชายที่พูดถึงนี่พระเอกกูแน่นอนเลยว่าไหมล่ะครับมิยุกิก็บอกไปว่าเป้าหมายมันน่ะมันอยู่ข้างในทำไมถึงจะปล่อยให้เขาดูได้ล่ะคะ จบสปอยตอนพิเศษ EP 1ละครับ มาเริ่มกันต่อในตอนพิเศษ EP 2ไอกาจาก็ขอให้พระเอกช่วยเธอดูชุดสามัญชนให้ พระเอกก็ช่วยจัดชุดสามัญชนให้ไอกาจังละครับแต่งกายเป็นชุดนักเรียนสามัญชนไอกาจังก็กำลังมีความสุขกับพระเอกละครับอยู่กัน2 ต่อ 2สมาชิกสามัญชนอีก3คนก็โผล่มา ไอกาจังก็กำลังอวดชุดใหม่ที่ตัวเองใส่อยู่ ทั้ง3คนก็อยากให้พระเอกเลือกชุดให้บ้างละ ไอกาจังก็ไม่ไหวละมีคนมาแย่งซีนแล้วชุดเลโกะใส่ก็เป็นชุดของผู้ชายก็ดูเท่ไปอีกแบบ ฮาควานี่ก็เป็นชุดเจ้าหญิงตัวน้อยคาวาอิละครับ คาเรนนี่ใส่ชุดแบบนี้นี่ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกเพราะพระเอกมันชอบชุดนี้เท่านั้นเองไอกาจังก็ไม่พอใจอยากได้ชุดใหม่ละ อยากใส่ชุดดีๆแบบนี้บ้างละบรรยากาศกำลังดีเลยทีเดียวความบันไดก็มาเยือนละครับมิยุกิเปิดประตูเข้ามามิยุกิก็ถามไปว่าทำไมคุณถึงได้เปลี่ยนชุดให้คุณหนูแบบนี้ล่ะ ไม่ทราบว่ากำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ ว่าแล้วเชียวคุณคงไม่ใช่พวกบ้ากล้ามสินะคะ ไปก็รีบแถละจะเปิดวิดีโอที่มีผู้ชายกล้ามบิ๊กให้ดูไม่งั้นกลัวโดนเฉือนแต่เปิดผิดชีวิตเปลี่ยนละครับไปเปิดวิดีโอสาวน้อย กรรไกรมิยุกินี่จะใหญ่ไปไหนเนี่ยพระเอกก็พยายามแถไป พยายามบอกว่าตัวเองเป็นพวกบ้ากล้ามที่สุดเลย ดูหน้าสาวๆในฮาเร็มแต่ละคนนี่บอกบุญไม่รับเลยแถไปเรื่อยนะเองจบตอนพิเศษ EP 2 เปิดมาตอนพิเศษ EP ที่ 3 กิจกรรมชมรมสามัญชนทุกคนก็อยากกินอาหารสามัญชนกัน เลโกะก็เคยขอให้พระเอกแนะนำเมนูให้คาเรนก็ต้องการอาหารที่ให้พลังงานเยอะๆพระเอกก็ได้เสนอยากิโทริอาหารญี่ปุ่นที่เป็นไก่ย่างและทุกคนก็ตกลงจะกินยากิโทริกันหรือไก่ย่างนั่นเอง ได้อาหารมาเรียบร้อยพระเอกก็เสนอให้แข่งขันกันไปด้วย ใครกินได้เยอะที่สุดเป็นผู้ชนะทุกคนก็ตกลงจะแข่งขันกินยากิโทริกัน พระเอกพอได้กินยากิโทริก็อร่อยเหาะไปเลยสงสัยว่าไม่ได้กินมานานแสนนานแล้ว เลโกะก็กินเข้าไปเยอะจนเหมือนว่าจะกินต่อไม่ไหวไอ้กระจังก็แขะไปว่ากินต่อไม่ไหวแล้วเหรอไม่ต้องฝืนตัวเองก็ได้แสดงว่าแบบนี้ฉันก็เป็นผู้ชนะแล้ว คู่แข่งขันตลอดกาลมาพูดแบบนี้มีหรือเลโกะจะยอมล่ะ เลโกะไม่ยอมเร่งกินต่อละ ไอ้กระจังกับเลโกะก็แข่งขันอย่างเอาเป็นเอาตายเลยทีเดียว คาเรนที่กะว่าจะป้อนอาหารให้ฮาคัว ก็โดนพระเอกตัดหน้าไปซะแล้ว คาเรนก็โมโหกินให้หมดไม่ให้เหลือละ เหมือนอดอยากมาจากไหนพระเอกก็รีบตะโกนสั่งเพิ่มจากเมนละให้เอาไก่ย่างมาเพิ่ม5จานไปเลย จบสปอยตอนพิเศษ EP 3ละครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไป มาพูดคุยกันท้ายคลิปหน่อยแล้วกันนะครับถึงแม้ว่าอนิเมะเรื่องนี้จะไม่มีภาค2มาให้ดูกันแต่อย่างน้อยก็มีตอนพิเศษเพิ่มให้อีก3ตอน ซึ่งก็ถือว่าสนุกเฮฮาเหมือนเดิมละ แม้ว่าคลิปจะสั้นไปหน่อยละครับ ก็เป็นการทำกิจกรรมชมรมสามัญชนทั่วๆไป ซึ่งอนิเมะฮาเร็มโรงเรียนคุณหนูนี่ดูจบทั้ง12ตอนแล้วตอนพิเศษ3ตอนแล้ว ถ้าผู้ชมมีคำถามสงสัยตรงไหนก็ถามมาได้นะครับ ถ้าผมรู้นี่ผมจะตอบให้อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีแล้วครับเลอ
All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.